วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีลงทะเบียนคนละครึ่งนะคะ เมื่อเราเข้าเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม แล้วนะคะ เราก็จะเจอหน้าจอให้เราลงทะเบียนนะคะ ซึ่งจะมีเงื่อนไขให้เราอ่านนะคะ เราก็เลื่อนอ่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ติ๊กว่าเราได้อ่านและยินยอมนะคะ ตามรายละเอียดข้างต้น ทีนี้ก็จะเข้าสู่ หน้าลงทะเบียนของ โครงการแล้วนะคะ ก็ใส่ชื่อ ภาษาไทยนะคะ ใส่คำนำหน้าชื่อ ใส่ชื่อของเราไปนะคะ คีย์ชื่อลงไปได้เลยค่ะ ก็ใส่นามสกุลด้วยนะคะ ซึ่งเป็นภาษาไทยนะคะ ทีนี้ระบบนะคะ ก็จะบังคับให้เรากรอกเลขประจำตัวประชาชนนะคะ ของทุกคนนะคะ แล้วก็ให้กรอกตัวเลขหลังบัตรประชาชนนะคะ ซึ่งตัวเลขที่เรากรอกในหน้าทดลองนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเลขที่เราสมมุติขึ้นมา ก็จะมีกรอกวันเดือนปีเกิดด้วยนะคะ มีเมนูให้เลือก เราก็เลือกไปเลยค่ะ บัตรประชาชนของเรามีวันเดือนปีเกิดครบหรือเปล่า หรือว่ามีเฉพาะเดือนและปีเกิด หรือมีเฉพาะปีเกิดนะคะ เราใส่รายละเอียดของปีพศ ใส่เดือนแล้วก็ใส่วันที่ไปนะคะ ที่สำคัญก็คือ จะต้องติดต่อด้วย โอ ที พี นะคะ เราก็ต้องใส่ หมายเลขโทรศัพท์ของเราเข้าไปนะคะ ระบบก็จะแจ้งว่าหนึ่งหมายเลขเนี่ยใช้ได้ยืนยันตัวตนได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นนะคะ เมื่อเรากรอกลงไปแล้วนะคะ เราก็กดขอรหัส โอ ที พี ไปเลยนะคะ ก็รอสักครู่หนึ่ง ระบบก็จะส่งรหัส โอ ที พี มาให้เรานะคะ มายังมือถือที่เราลงทะเบียน แล้วก็เอารหัสใส่เข้าไปนะคะ โอ ที พี สี่ ตัว ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ยืนยัน โอ ที พี อีกครั้งหนึ่งนะคะ ระบบก็จะยืนยันว่าได้รับข้อมูลลงทะเบียนแล้วนะคะ แล้วก็รอ เอส เอ็ม เอส เพื่อยืนยันการลงทะเบียนภายใน สาม วันนะคะ ก็จะเสร็จสิ้นนะคะ ทีนี้ในหน้าระบบนี้นะคะ คนละครึ่ง ดอท คอม เนี่ย เราสามารถจะดูจำนวนผู้ใช้สิทธิ์หรืออะไรได้ด้วยนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นหน้าตาที่ในเว็บไซต์เขาก็จะแจ้งนะคะว่าเราชิมช็อปอะไรได้บ้างที่รัฐบาลจะจ่ายให้เราครึ่งหนึ่งนะคะ ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวัน แล้วก็จะมีการแจ้งเงินเข้าออกผ่าน G Wallet นะคะ คนที่จะลงทะเบียนได้ก็ต้องมีแอปของ G Wallet ด้วยนะคะ